มาดูค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้นะคะมีข่าวเตือนภัย
ครับผม
ไปยังพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือค่ะตอนนี้มีหนึ่งโรคระบาดในช่วงของฤดูฝนนะคะเป็นโรคระบาดสัตว์อาจจะทำให้สัตว์สุขภาพอ่อนแอแล้วก็เจ็บป่วยได้ง่าย
ครับ ครับ ครับผม
นะคะเรื่องนี้นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ไทยเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะฝนตกหนักบางพื้นที่ก็มีเรื่องของน้ำท่วมขังนะคะอากาศเปียกชื้นพบได้ทุกภาคของประเทศเลยส่งผลต่อสุขภาพสัตว์โดยตรงทำให้สัตว์อ่อนแอภูมิคุ้มกันโรคลดต่ำลงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างๆอย่างเช่นโรคปากและเท้าเปื่อยแล้วก็โรคคอบวมด้วย
ครับ ครับนอกจากนี้นะครับสัตว์ก็ยังมีโอกาสติดเชื้อโรคอื่นๆด้วยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับที่สามารถพบบ่อยได้ในช่วงฤดูฝนก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคไข้3วันนะครับซึ่งโรคไข้3วันก็จะเป็นโรค
ค่ะ อืม
ประเภทเชื้อไวรัสนะครับที่สร้างความเสียหายต่อเกษตรกรและก็นำไปสู่ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจของประเทศด้วยโดยสัตว์ที่จะติดเชื้อไวรัสผ่าน
ค่ะ
เชื้อพวกนี้ก็จะเป็นมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนะครับไม่ว่าจะเป็นยุงแมลงวันเห็บนะครับสัตว์ที่ป่วยก็จะแสดงอาการหลังจากได้รับเชื้อ 2-4 วันอาการของโรคก็จะพบได้แต่ก็แตกต่างกันไปในแต่ละรายแต่ละตัวนะครับโดยอาการแรกที่พบเนี่ยสัตว์ก็จะมีไข้สูงขึ้นขึ้นลงลงนะครับเสื่องซึมไม่อยากจะเคลื่อนไหว
ก็มีอาการซึมมาเป็นอย่างแรก
คล้ายคนเลยนะมีไข้ด้วย
ใช่อย่างไรก็ตามอาการของสัตว์เนี่ยจะไปเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่า ครับ
โดยจะพบเห็นว่าสัตว์เนี่ยเบื่ออาหารนอนไม่ยอมลุกนะคะส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้น 1-2 วันหลังจากเริ่มแสดงอาการแล้วก็จะฟื้นตัวแบบสมบูรณ์อีกประมาณ 1-2 วันโดยเชื้อไวรัสนี้นะคะไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สัตว์ตายนะพี่เอิญนะคะแต่ว่าสาเหตุการตายเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคปอดซึ่งวิธีการรักษาก็จะเป็นแบบรักษาตามอาการไม่มียารักษาโดยตรงนะคะให้ยาปฏิชีวนะป้องกันโรคแทรกซ้อนร่วมกับยาบำรุงเพื่อการป้องกันโรคที่ดีที่สุดก็คือให้ความสำคัญกับการดูแลสัตว์เลี้ยงให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงต้องดูแลเรื่องของการจัดการโรงเรือนดูแลคอกสัตว์นะคะจัดเตรียมอาหาร
ครับ ครับ ครับ
น้ำนะคะพืชที่เป็นอาหารสัตว์นะคะแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นวิตามินให้เพียงพอเพื่อที่จะดูแลเขาให้เขามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
อ่า ใช่ครับอย่างที่น้องโบบอกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดที่อยู่อาศัยรวมถึงการทำความสะอาดโรงเรือนหรือว่าคอกสัตว์ต่างๆนะครับมีการพ่นทำลายเชื้อโรคอย่างสม่ำเสมอด้วยทั้งนี้ก็ทางภาครัฐเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ได้ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับคอยสังเกตอาการของสัตว์เป็นประจำด้วยนะครับหากพบว่าสัตว์แสดงอาการป่วยหรือว่า เสียชีวิตผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์อาสาปศุสัตว์ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่โดยด่วนเลยนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ
ก็ถือได้ว่ามุ่งโฟกัสนิดนึงไปที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบืออย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าสัตว์มีอาการแปลกๆในช่วงหน้าฝนนะคะอาจจะเบื่ออาหารนอนเซื่องซึมนะคะไม่มันผิดปกติอันนี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแต่เอาจริงๆเกษตรกรที่เขามีหน้าที่ที่จะเลี้ยงดูแลสัตว์นะคะเขาจะรู้อยู่แล้วว่า
ครับ ใช่
ปกติคือยังไงนะคะไม่ปกติคือยังไงแล้วก็เขาก็จะมีความรักแล้วก็ดูแล
ใช่เขา ใช่
อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพลาดน้องอาจจะเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป
ใช่ ใช่ สิ่งสำคัญคือเราอะรู้คือคนที่อยู่คลุกคลีนะรู้แต่ว่าพอรู้แล้วเนี่ยอย่าเก็บไว้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาป้องกันปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ
ใช่